ว้าวเอาไป กลับมาสู่ช่วงฮอตสตาร์กันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับพี่บอยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้พี่บอยก็ เอา ตู้อะไรดำๆอ๋อ
สาม
ซับ
sub
Subwoofer
ซับ
เต็มโต๊ะเลยทีเดียว sub box สำเร็จ
sub box สำเร็จ ครับผม
อันนี้ของยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้อ Blueprint ครับยี่ห้อ
บูบิน
ครับ
แล้ววันนี้เอามาคือ3ตัวนี้คือยังไงอะคะ
วัน สามรุ่นเลยรุ่นอะไรบ้างเอ่ย
จะมีรุ่นนี้เป็น 8 นิ้วก่อนนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น
ค่ะ
10 แล้วก็ 12 นิ้ว
หมายถึง3รุ่นนี้ก็คือสเปคเดียวกันหมดแค่เป็นแบบขนาดเล็กกลางใหญ่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตามวัด
ไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่ฮะวัตต์ก็จะสูงตามไซส์ของ
ตามขนาด
อ๋อ
แต่ละ ตัวไป
ถ้าอย่างนั้นเรามาเจาะกัน
ทีละตัวเลยเอาเริ่มตัวเล็กก่อนเลย8
ตั้งแต่ตัวเล็กก่อนเลยค่ะ
ได้
นิ้ว
ตู้ของลำโพงยี่ห้อเนี้ย Blueprint เนี่ยจะเป็นตู้ลักษณะทรงที่เป็นตู้เปิดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมี port ด้านข้างแล้วก็มีภาคขยายอยู่ในตัวเลย
อ๋อ
นะทำให้สะดวกเวลาติดตั้งนะครับตัวเดียวจบเลิก ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยครับ
เลิกเลย <laughs> คือวางไปตัวเดียวก็คือจบเลย
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครบเลย
อันนี้เป็นตู้สูตรของเขาเลยใช่ไหมคะพี่
<laughs> ครับผม เป็นสเปคโรงงานเลยครับสเปคโรงงานซึ่งไม่เหมือนทั่วๆไปที่เราเห็นตามร้าน no brand อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือสเปคเขาจะสูงกว่าเยอะนะฮะแล้วก็โครงสร้างแข็งแรงกว่า
ใช่พอดูอย่างนี้นี่คืออย่างกับตู้เซฟอะ
ยกไปได้เลย
อืมนะครับ
คือแบบ
แข็งแรง
แล้ว จุดเด่นของเขานี่มีอะไรบ้างอะคะพี่บอย
จุดเด่นเลยคือเรื่องงานติดตั้งนะฮะ ส่วนใหญ่ร้านติดตั้งทั่วๆไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง Subwoofer ไม่ match กับ power amp บ้างแหละตีตู้ไม่ได้สเปคบ้างแต่ตัวเนี้ยตัวเดียวก็คือตัดปัญหาเรื่องพวกนี้ไปหมดเลย
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ก็คือมา
แสดงว่าเขามามาตรฐานของเขาเลย
ใช่ใช่คือใส่ไปรับรองเบสออกมาถูกใจหลายๆสไตล์แน่นะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติอะถ้าเกิดหนูเอารถไปแต่ว่าหนูไม่อยากได้สำเร็จอย่างนี้หนูอยากให้ตีตู้ใหม่เองก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ได้ครับได้ครับก็ได้ครับ
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้บริโภค
ใช่อันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
อืม
ซึ่ง ก็คือสามารถตอบโจทย์ลูกค้าบางกลุ่มได้คือไม่ได้ฟังแบบว่า high-end สุดขั้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ตอบโจทย์หลายๆคนได้ดี
เน้นความสะดวกสบายแต่
ใช่
อืม
รับรองว่าเนื้อเบสก็ดี
โอ้เหลือเฟือครับเหลือเฟือ
โอ้โห มาที่รุ่นถัดไปค่ะ
ค่ะมาที่ตัวถัดไปดีกว่าค่ะ
รุ่นถัดไปก็ไม่มีอะไรต่างมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้เพียงแต่ว่าจะต่างกันที่กำลังขับที่สูงขึ้นนะฮะแล้วก็ไซส์ตัวลำโพงเพื่
คล้ายๆกัน ตัวนี้กำลังเท่าไหร่คะ
อเรียกความดังขึ้นนะครับแล้วก็โฟกัสเบสอะไรพวกนี้ก็จะนิ่งขึ้นอะไรขึ้น
อืม
กำลังขับเท่าไหร่เอ่ยคะตัวนี้
ตัวนี้สเปคเคลมมาให้ที่250วัตต์ครับ
โอ้
นะฮะ 250 วัตต์สำหรับ
ก็สูงอยู่
sub หนึ่งดอกเนี่ยผมว่าก็เหลือเฟือสำหรับฟังในรถแล้ว
อืมซึ่งตู้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่
ตามขนาดของหน้าดอก
ใช่ใช่ใช่
มาที่ตัวถัดไปเลยค่ะตัวนี้
ตัวนี้ก็คล้ายๆเหมือนกันละครับแต่ว่าก็จะใหญ่ขึ้นไปอีกสเปคก็เคลมมาให้ที่350นะฮะ
อืม
กำลังขับเท่าไหร่คะ
350 วัตต์ครับ
อ๋อ 350 วัตต์
350 วัตต์นะฮะแล้วก็ด้วยรูปทรงเนี่ยผมว่า12นิ้วที่ไซส์ขนาดนี้เนี่ยที่ตู้
ใหญ่มาก
ค่ะ
มาขนาดนี้ผมถือว่ามันไม่ใหญ่มากนะฮะถ้าคนที่ชอบแบบว่าเบส impact เยอะๆอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะถูกใจสำหรับตัวนี้
นั่น ตัวนี้รับรองเลยว่ากระหึ่มแน่นอน
นะครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
พี่บอยคะแล้วอย่างนี้เรื่องการระบายความร้อนล่ะคะ
โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าแอมรุ่นนี้เนี่ย จะมีครีบที่ระบายความร้อนนะฮะสังเกตด้านข้างนิดนึงนะครับ
อ๋อ
อ๋อมีทุกตู้เลย
ค่ะ อืม
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะฮะ
ก็คือออกแบบมาให้ระบายความร้อนด้าน่ข้างเรียบร้อย
ก็คือ ใช เปิดติดต่อต่อเนื่องกันได้ยาวนานไม่มีตัดไม่มีปัญหาแน่นอน
อืม
แล้วการต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่
นั่นแหละฮะอันนี้เป็นจุดเด่นเลยครับเพราะว่า sub box ของ Blueprint เนี่ยทุกตัวเนี่ยจะให้อุปกรณ์ accessory อย่างอาทิเช่นพวกสายแบต สายสัญญาณแม้กระทั่งกระบอกฟิวส์
อ๋ออันนี้
อะไรพวกเนี้ย
อ๋อก็คือมาเป็นเซตมา
มาเป็นเซตเลยของเข
ใช่ใช่ก็จะ
ให้เลย
า
มาเป็นเซตหมดเลยคืออย่างที่บอกฮะตู้เดียวจบเลยไม่ต้องไปเสียสตางค์อะไรเลยนะ
อ๋อ
ก็คือมาตู้มาสายครบ
ครับ ใช่
คือมาเป็นเซตมาให้เลย
ใช่จะถูกใจ
เสียบปุ๊บ
ใช่ครับนักเล่น
กระหึ่มปั๊บได้ทันที
ใช้ได้เลย
ใช่ครับใช่
คุณภาพ
เลย
ครับ
ก็ดีด้วย
โอ้
ใช่ใช่
คือเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากยุ่งยากคนที่แบบขี้เกียจนิดนึงอย่าง
อย่างโอ ใช่
อืม
หนูอย่างนี้คุณผู้ชมทางบ้านต้องสนใจแล้วล่ะค่ะจะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากที่ไหนคะ
ค่ะ
ก็ร้านติดตั้งทั่วๆไปนะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายที่มีผลิตภัณฑ์ของพวก
ค่ะ
Blueprint นะครับก็มีหลายตัวให้เลือกเล่นนะฮะทั้ง
อืม
Power Amp ลำโพง
แล้วที่พี่ร้านที่ร้านพี่บอยล่ะคะที่ไหน
BP Audio ครับ
ค่ะ
นะฮะที่สุทธิสารนะครับลองหาข้อมูลดู
ค่ะเบอร์โทรที่อยู่ก็ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะค
ครับผม
ไปหาข้อมูลกันได้เลยนะคะรับรองว่าผลิตภัณฑ์ยังมีอีกเยอะแยะค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอยมากเลยนะคะ
ะ อืม ใช่ค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ไว้มีฮอตซาวมาอีกนะคะพี่
ได้เลยครับ
โอเคค่ะแต่ตอนนี้พักเบรกแป๊บนึงค่ะแล้วกลับมาชมสาวรับเชิญต่อนะคะ
<laughs> ครับผม
เนี่ยคะอย่างนี้นี่คือลูกค้าเขาเป็นคนออกแบบเองหรือเปล่าคะว่าต้องเอาไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเหมือนเป็นชีวิตจิต
ฉันว่านะ
ชีวิตของเขาอะ
ฉันว่านะลูกค้านะให้โจทย์เฮียเป็นคนออกแบบคือลูกค้าต้องบอกว่าจะต้องทำไอ้นั่นจะต้องทำไอ้ใช่ไหม
เออแต่จะต้องพักรถจะต้องนอนตรงนี้อย่างนี้
คืออย่างนี้ฮะคือ รถบรรทุกเนี่ยการใช้ชีวิตของผู้ใช้รถเนี่ยก็คือเหมือนบ้านหลังหนึ่งของเขานะครับเพราะว่าการเดินทางเนี่ยบางทีการทุกบรรทุกจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็นวันๆ
อืม
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเวลาของการพักผ่อน
่
เพราะฉะนั้นภายในรถเนี่ยก็ออกแบบให้กึ่งๆเหมือนแบบในบ้านนะครับอย่างที่นั่งด้านหลังเนี่ยมันสามารถปรับเป็นที่นอนนุ่มๆได้เลย
บ้าน
อื
นะครับเป็นที่นอนนุ่มๆนอน
ม
คือเรานั่งอยู่นุ่มนะเนี่ยเด้งด้วย
แบบสบายๆ นะครับ
นุ่มด้วย
<laughs> ครับเพียงแต่มีหมอนใบเดียวนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว
ผ้าห่มแล้วก็นอนเลยอ่ะ
ผ้าห่มหมอนต่างๆเนี่ยถูกออกแบบไว้ใต้ที่นอนนะครับ
อ๋ออ่ะ
อ้าว
จะเป็น
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่ใช่ว่ารถมีมาคือเราออกแบบให้เหรอฮะ
ครับ คือจริงๆในส่วนของรถเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งซึ่งเขาออกแบบมาอยู่แล้วว่าให้เก็บไอ้พวกสัมภาระต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นเบาะ
อ่า ค่ะ อ๋
เป็นเบาะตัว
นะครับ
อ
นี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นเบาะตัวนี้เลยซึ่งสามารถปรับเป็นที่นอนได้เลยนะครับก็เปิดขึ้นมาเอาหมอนมาวางเอาผ้าห่มขึ้นมาก็
โอ้
อ๋อ
สามารถที่จะ นอนดู TV แล้วก็รายการบันเทิงต่างๆ
อืม
นี่ไงหมอนหนูพกมาแล้วเรียบร้อย
นะครับ
<laughs> แล้วที่สำคัญเดี๋ยว
ครับ
เห็นบอกมี TV นี่ก็คือดู3579ดิจิตอลอะไรได้เลย
ดูดิจิตอล TV เลยนะครับ
โอ้
อ๋ออันนี้ใช้กล่องของอะไร
นอกจากว่าจะดูจาก DVD นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์พวกUSB
จ้ะ
ต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเลือกแหล่งรายการจากดิจิตอล TV
อ๋ออันนี้ติดดิจิตอลของอะไรอะคะ
ได้ทั้งหมดครับ
กล่องดิจิตอล
เป็นของ Pioneer ครับ
ไพโอเนีย
ใช่ครับเป็นของ
โอ
Pioneer
ที่เราเคยเล่นเนาะ
้
ครับ
ในช่วงสาว
ติดไว้ตรงไหนอ่ะ
ครับ
อืมติดไว้ตรงไหน
แล้วโดยเฉพาะระบบเสียงนะครับเราใส่แอมป์ถึงขนาด3ตัวแล้วก็
ค่ะ
sub Woofer ขนาด12นิ้วนะครับ เราดูหนังสามารถแบบหนังแอคชั่นเนี่ยให้ความกระหึ่ม
บุ้ม
เรียกว่า ไม่แพ้ในโรงหนังเลยนะครับ
อืม พูดถึง sub ดิฉันลืมไปเลย sub 12นิ้วของอะไรตรงไหนหนูมองไม่เห็น
ซับฟุ อยู่ตรงไหน
ซ่อนไว้ตรงไหนเอ่ย
ครับ sub นี้ติดตั้งอยู่บริเวณใต้เบาะนะครับนี่ฮะตรงตู้ใสๆนะครับ
อ๋อ
กี่ตัวนะคะ
ครับผม sub ใช้ข้างเดียว12นิ้ว
12 นิ้ว
ซึ่งก็เพียงพอสำหรับปริมาตรรถขนาดนี้นะครับ
ตัวนี้เขาเจ๋งยังไงบ้างคะ
ให้ความกระหึ่มก็ลงเบสได้ลึกครับแน่นนะโดยเฉพาะได้แอมปริซึม 1,500 วัตต์ class D เข้าไปขับด้วยนี่เรียกว่าเบสสวิงกันได้ไม่อั้นเลยนะครับ
เกิดมาเพื่อกันและกันแบบพุ่งเลยใช่ไหมอ๋อหนูเคยได้ยินนะว่า
ครับผมครับ
ถ้าขับถ้าต้องแบบว่าอยากได้เสียงที่แบบว่า ตรงเนี้ยต้องแบบว่าแอมกำลังดีๆแล้วก็ต้อง match กับลำโพงเนาะ
ใช่แอมต้องกำลังถึงครับ
เออกำลังต้องถึง
นะมันถึงจะขับออกมาได้แบบเต็มที่นะครับ
ใช่คือให้เขาเร่ง volume แค่ไหนไม่มีแตกไม่มีแตกไม่มีกล้อง
ใช่ครับ เบสจะออกมาคมกระชับแล้วเคลียร์มันจะไม่
เออ
เบลอไม่คลางนะฮะเพราะว่า
นะ
กำลังขับแอมที่ถ้าถึงเนี่ยนะครับการขับเสียงหรือว่าการตอบสนองความถี่ของเนื้อเบสเนี่ยมันจะออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ
อื
อันนี้เราครบถ้วนเรื่อง
ม
เครื่องเสียงหรือยังคะเฮีย
เครื่องเสียงกันไปแล้ว
คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่า อยากได้อะไรก็มีในเรื่องของความบันเทิงในรถนะครับ ระบบภาพแสงสีเสียงครบครัน
หนูอยากรู้มาก
ใช่หนูกำลังจะพูดถึงงาน
ครับ
sound
ครับ
ใช่
เฮียคิดยังไงออกแบบงาน sound หรูหราขนาดนี้มาไว้บนรถคันนี้ครั้งแรกเนี่ยมันได้ concept เลยหรือเปล่าคะ
คือจริงๆเราคิดว่ารถเนี่ยมันไม่ต้องจำกัดว่าจะต้องแบบว่าความสวยงามจะต้องเป็นรถเก๋งเท่านั้น
อืม
นะครับ จะต้องอยู่ในรถหรูๆหรือว่ารถที่ก็ใช้งานทั่วไปนะครับรถบรรทุกเนี่ยมันก็เขาก็สามารถที่จะมีความสุขแล้วก็ งานติดตั้งที่สวยงามและการดีไซน์ที่เรียบหรูได้เหมือนรถทั่วไปนะครับ
เอออุ้ยหนู
จริงจริงหนู
ซึ่ง
จริง
เข้ามานั่งหนูยังรู้สึก
ครับ
happy เลยอ่ะ
ๆสิ่งที่หนูชอบมากคืออะไรรู้ไหม
คืออยากอยู่กับคันนี้เลยนะเนี่ย
อยากอยู่กับคันนี้
ใช้ชีวิตอยู่กับคันนี้
<laughs>
ร้อน
เลยใช่ไหม
ครับ
สิ่งที่หนูชอบมากคือ
รู้สึก อบอุ่นปลอดภัยไหมครับขึ้นมา
อบอุ่นปลอดภัย
ใช่ใช่ค่ะแข็งแรง
คือลบภาพแบบรถบรรทุกเก่า
ไม่หลายคนคิดว่าถ้าแบบว่า
ร้อนร้อน
feel นะอารมณ์นะแท็กซี่ รถบรรทุกหรืออะไรเงี้ยก็จะได้รับการ service ที่ไม่ค่อยดีก็คือตามแบบอ่ะคือก็พูดเนาะ
ครับ
อัธยาศัย
ประเทศไทยอ่ะคือถ้า
อัตภาพ
ใช่ถ้าเป็น BM เป็น Benz หรือว่าเป็นแพงๆเนี้ยก็จะแบบว่าได้ service ดีแล้วก็ถ้าเป็น10ล้ออะไรเงี้ยแท็กซี่หรืออะไรเงี้ย
ใคร ใครจะรู้ว่าคันนี้นี่มีเครื่องเสียงระดับขนาดนี้ถูกปะ
แล้วจะบอกว่าเฮียเขาดูแลลูกค้าและ service ลูกค้าทุกคนได้มาตรฐานเท่ากันน่ะ
อ่าใช่ลูกค้าทุกระดับไม่ว่าจะเป็นแบบรถทั่วๆไปอีโค car เฮียที่นี่เขาก็ติดตั้งมีลูกค้าเยอะแยะมากมายหลายระดับ
เพราะว่าเรา โอ้โห คุณผู้ชมค่ะบอกกันมาขนาดนี้แล้วพูดกันมาขนาดนี้แล้วให้เฮียพลวัตฝากร้านหรือฝากถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยถ้าใครที่เดินเข้ามาแล้วแบบพอพูดถึง Rocket Sound ไงร้านใหญ่ร้านหรูร้านถ้วยเยอะร้านมีมาตรฐานคิดว่าจะแพง
คิดว่าจะแบบว่า แพง
หนูอยากให้ฝากความคิดเห็นหรือฝากอะไรถึงแบบคนดูที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่า
ดีมากคุณภาพ
Rocket Sound เราเนี่ยเป็นยังไง
ครับ ก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับว่า Rocket Sound เนี่ยก็ปัจจุบันก็เปิดให้บริการมา 30 ปีแล้วนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรนะครับประเภทไหนนะครับ ทาง Rocket Sound เนี่ยก็คือให้ความใส่ใจเหมือนกันนะครับ ก็คืออยากได้ดีไซน์แบบไหนนะครับ เราอยากได้รูปแบบการติดตั้งความสวยงามนะครับ รูปแบบใดๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับ
Request ได้เลย
ใช่ครับเรายินดีที่จะบริการให้ในทุกรูปแบบนะครับ ข้อสำคัญคือการตอบโจทย์นะครับ คือสำคัญที่สุดของเราคือลูกค้าต้องพอใจที่สุดกับผลงานนะครับ ที่มาติดตั้งกับเราครับผม
เนี่ยแหละค่ะคือคอนเซ็ปต์เขาและนี่ก็คือ
ครับ
Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้นทางวันนี้ต้องขอบคุณเฮียพลวัตมากๆค่ะมากี่ทีก็มีรถดีๆให้เราได้ดูตลอดเลย
ทุก ใช่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเฮียจะเป็นเครื่องบินมาแล้ว
<laughs>
หนูว่า
เออกำลัง
ติดตั้งเครื่องเสียงบนเครื่องบินไม่แน่นะ
ในเครื่องบิน ไม่ แน่จริง
Rocket Sound อาจ
ไม่ฉันอยากเห็นเฮียติด
เรือบางทีก็เรือดำน้ำ
เรือเขาติดมาแล้ว
เรือติดแล้วมอเตอร์ไซค์ติดแล้ว
เรือติดมาแล้วมอเตอร์ไซค์ติดแล้ว
โอ้ยไม่ได้ถ่ายรูป
<laughs> ครับ
อีกคันหนึ่งที่หนูอยากให้เห็นติดมาก
อะไรหรอ
ใครที่แบบว่า อยากมีเครื่องเสียง ใน รถ จักรยานลองมาปรึกษา <laughs> ยากไปปะวะ
ชิวไป
เอาเดี๋ยวดิ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้คนขับจักรยานจักรยานแพงนะจ๊ะว่าไม่
แต่จริงๆแล้วมัน
ใช่
ได้นะ
เป็นเทรนด์ใหม่ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะว่าปัจจุบันคนใช้จักรยานเยอะมากนะครับ
ถูกต้อง
อ๋อ
นี่นี่นี่
ครับ
เฮียเล็งเห็นนะจ๊ะว่าไม่ได้เฮีย
ครับ
แอมอาจจะมีแอม
เล็งเห็นนะจ๊ะ
คือฉันเล็งเห็นมากว่าคือเฮียเขาชอบทำงานยากๆไงแล้วก็จะต้องโจทย์ยากขึ้นไปขึ้นไปแล้วเฮียก็จะแก้โจทย์ได้แก้โจทย์ได้จักรยาน
จิ๋ว อืม
ใครเนี่ยลองมาเดินมาปรึกษาเฮียแล้วหนูจะมาถ่ายรายการให้คุณเลยกับการติดเครื่องเสียงในจักรยานไม่ใช่ทำไม่ได้นี่เฮียนี่มันเริ่มคิดละ
เริ่มคิดละ
ทำยังไงทำยังไง
จะไปหาแอมจิ๋วมาจากไหนลำโพงจิ๋ว
เราปล่อยให้เฮียคิดไปดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
กับช่วง X Girl ค่ะจากนิตยสารสาวโมบิลนะคะไปชมสาวๆกันค่ะ
เอ็กเไปดู ใช่ เอกมากคนนี้บอกเลยไปดูค่ะ
X สุด X สุด
Love me, baby, really love me. Why do we end up at square one? To try to make it work, girl, you know anything, but I just can't take no more. I'm tired of being tired, tired of being and every time we try, we try, we try, come right back round full circle.
ค่ะบะหมี่ค่ะ X Girl จากนิตยสาร Sound Mobile เล่มที่ 123 ค่ะ
And every time we try, we try, we try, come right back round full circle. Tired of being tired, tired of being and every time we try, come right back round full circle. Tired of being tired, tired of being and every time we try, come right back round full circle. Tired of being tired, tired of being and every time we try, come right back round full circle. Tired of being tired, tired of being and every time we try, come right back round full circle. Tired of being tired, tired of being and every time we try, come right back round full circle.
เดี๋ยวเบาๆดีเจเบ เบามึงเบา
โอ้ยกำลังมันเลยอ่ะ
อุ้ยมันนะ
นึกว่าอยู่ในผับ
เสียงดีมาก
กล้าพูดคำนี้ว่าดีมาก
ดีเวอร์เหนื่อยเลยแป๊บนึงพักก่อน
มันเหมือนภาพจริงๆนะมีไฟเลเซอร์นิดนึงใช่เลย
ใช่ใช่ว่าง
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเราขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อน
เหนื่อยเหนื่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เครื่องเสียงติดรถยนต์อัลพาย
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ไพโอเนีย
ขอขอบคุณร้านเครื่องเสียงติดรถยนต์ UDC อุดมชัย car Audio
แล้วก็ขอขอบคุณค่ะร้านติดเกษตรมิเลนค่ะ Audio ค่ะ
ขอขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์ Domination
และขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
เครื่อง
Rocket Sound สร้างความสุขทุกเส้น
ทุกเส้นทาง
ขอบคุณเครื่องเสียงติดรถยนต์โอไรออนอยากดังกระหึ่มต้องโอไรออนขอบคุณอีกหนึ่งคนลืมไปไม่ได้ค่ะสำหรับเครื่องดื่มแหงมีแหงไม่มีแหงแน่นอน
โอไลออน โอไลออน ไม่มีแห้งแน่นอ น
และสำหรับเครื่องดื่มแหงนะคะเขามีกิจกรรมที่จะพาคุณไปเที่ยวบาหลีฟรีๆแค่คุณนะคะเข้าไป www.hangster.com นะคะสมัครรับแฮง
ง่าย เตอร์ดอท
ID เสร็จแล้วเดินเข้าไปในเซเว่นซื้อแฮงมามากที่สุดเท่าที่คุณจะซื้อได้แล้วเสร็จแล้วนะคะคุณก็เอาแฮง ID ของคุณใส่ไปในใบเสร็จของ 7-Eleven นั้น
ถูกต้อง
ส่งไปพร้อมฝา1ฝาได้2แต้มและใครที่แต้มมากที่สุด24คนแรกไปเที่ยวบาหลีฟรีกับแฮง
อ๋อ โอ
เพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะตุลานี้เขาจะประกาศผลแล้วช้าไปไม่ได้แต่ตอนนี้
้
อยากดูรายการย้อนหลังทำยังไง
อยากดูรายการย้อนหลังดูใน YouTube ค่ะมีทุกเทปเลยค่ะ100 กว่าเทปของเรามีทุกช่วงเลยค่ะเข้าไปดูได้เลย
ใช่ค่ะไปดูย้อนหลังกันได้เลยแล้วก็ใครที่อยากร่วมพูด
search คำว่า Xsursound นะคะ
อยากร่วมพูดคุยกับพวกเราทั้ง3คนนะคะเข้า Facebook Fanpage ของเราเลยค่ะส่วนคำว่า Xsursound เหมือนกันนะคะพวกเรารอตอบคำถามคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะงั้นวันนี้เราไปพร้อมกับรถถังเอ้ย รถ
รถบรรทุก
บรรทุกคันนี้รถหัวลากไม่เรียกบรรทุกนะเขาเรียกรถลาก หรือเขาเรียกบรรทุกวะเรียกอะไรเรียกอะไรไม่รู้
หัวล่าเขาเรียกเรื่อง
เรียก
เขาไม่รู้เรียกอะไรไม่รู้รถคันนี้ใหญ่ยาวมาก
โอเคค่ะงั้นวันนี้ราตรีสวัสดิ์จุ๊บจุ๊
น้องใหญ่ยาว สวัสดีค่ะ
บดีเจขอเพลงหน่อย
แข่งทำไมบาหลี
เข้าไปที่ www.hangster.com แล้วสมัครแฮง ID
ส่งฝาแหงพร้อมใบเสร็จ7-Eleven เขียนแฮง ID ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์
วงเล็บมุมซอง Let's hang out in Bali
ส่งที่นี่
แล้วไปบาหลีกับแฮงนะคะ
แล้วไปบาหลีกับแฮงนะ